อีกครั้งครับจาก part ที่แล้วเราแพ้ควายเกย์ไปครับหน้าโคตรอนาถเลยครับ โอ้ต้องเดินใหม่เลยเลยเนี่ย ลำบากจริงขอตัดภาพนะครับ จะได้ไวๆเพราะว่าเมื่อกี้ผมน่าจะอันนั้นครับน่าจะลืมกดผิดนะไปกด X แทนปุ่ม C นะทำให้เกมมันเริ่มใหม่ ไปแล้วผมก็มาถึงที่เดิมครับ จากการต่อสู้กับควายเกย์ ทำให้เราได้รู้ว่า มันลำบากขนาดไหน เราควรจะพกยาไปเยอะๆเต็มตัว ไม่ควรงกเงิน ไม่ควรงกเงิน ซื้อให้เต็มที่และไม่ต้องเข้าถ้ำ เอ๊ะ ผมจะตายเพราะไอ้ซอมบี้มาแล้วมันก็บักอย่างนี้ครับโคตรอนาถเลยโคตรอนาถ ครับ save เดี๋ยวซื้อใหม่ครับ เอาระดับหนึ่งเอ้ยเดี๋ยว50 30เปอร์50เปอร์100เปอร์100เปอร์ เอา30เปอร์ดีกว่านะ51ขวดแม่งเลยต้องไม่ตายครับต้องไม่ตายครับ ตายขายหน้าควายตายเลยครับแต่ไม่เรียกควายไทยนะ ควายอเมริกาครับ เกย์ครับโอ้ไม่ไหวครับ เกย์ครับเราจะมาสู้กันใหม่ครับ ตามเมื่อกี้ปั๊มช้าเกินไปนะครับมันเลยเข้าหัวปั๊ม ต้องแบบ ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีฮิวด้วยแล้วก็ช้าไม่ได้ มันฮิวอีกช้าเข้าช้า จะต้องยืนสู้กับมันเลยครับตัวต่อตัว ตาต่อตาฟันต่อฟันตีต่อตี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 เข้าไป ควายเป็นเกย์ได้ไงวะควายเป็นเกย์ได้ เรียกกระบือแล้วพังกูละ โอ้ยกลัวปั๊ม SP จะหมดตอนนี้ซื้อปั๊ม SP มากเกินไป อะไรครับมีปืนเวทอยู่ ไม่ต้องใช้มานาละ ว่า ลืมดูเลือดนะครับโอ้ ย เอาใหม่นะครับโอ้โหแพ้ไปกี่รอบวะเนี่ย เกือบชนะแล้วว่าเมื่อกี้ เพลินเกินอ่ะลืมดูเลือดเลยครับ โอ้ย ไอเทมยังอยู่ครบก็ดี ต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษ sorry sorry ต้องชนะผมต้องชนะ แลกเลือดเลย โอ้ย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 แบบไม่สนใจ ก็ถือว่าเกมเป็นเกมที่มันพอตัวนะครับคือโอเวอร์ก็แบบมันจะมีแบบ มา save ต่อให้เงี้ย ก็ดีกว่าเกมบางเกมที่แบบ error แล้ว error เลยเล่นต่อไม่ได้ครับ ก็ทำให้เซ็งนะครับ ตั้งใจคิดนะครับไอ้กระบือเกย์เนี่ย เคเหรอมึง เคเหรอ กดไม่ทันครับจะกดเอาเลือดอยู่พอดีเลย อ้าวแล้วไปกด X อีก ตาย ผมเผลอไปกด X อีกแล้วครับ ครับเดี๋ยว part นี้ลาก่อนให้เลยครับสวัสดีครับ